โยสวัสดีสบายดีไหมใกล้สอบยังพวกเองอะแป๊บนึงกินเน็ตก่อนนะ เดี๋ยวไปโฆษณา ใกล้สอบยังเอาละ3ด่านแรกเราเล่นไปแล้วเดี๋ยวเล่นโชว์ก่อน ไปด่านนึงเลย กดเข้าไปรอ วันนี้มากดเงินดีกว่านะ หยอดเหรียญ ชื่อหยอดเหรียญ เอ้ยหยอดเหรียญ หยอด เฮ้ยเหรียญ เฮ้ยเหรียญไม่มีอ่ะ นี่เหรียญ ได้ละ ด่านแรกง่ายๆ โอเค เฮ้ย ได้ละ เย่ ส่วนด่านที่สองเนี่ยผมปวดหัวมาก มาดูนะ ด่านที่สอง ด่านที่สองผมปวดหัวมากเลยด่านที่สอง ร่มเราหายนะช่วยหาหน่อยนะแบบนั่งกันร่ม นี่ร่มเนี่ย ขอบคุณ ให้เดินไปดีกว่าลั่นลาลั่นลาไอตาถั่วมองเห็นลมทองนั่นไงวะ แต่ก็ยังไม่ผ่านแล้วก็จะไปเป็นหวัดอีก เห็นไหม แล้วเราจะทำไง ไอ้สาวสองคนนี้แยกก่อนแล้วก็หยิบร่ม แล้วร่มก็เอาไว้เราแล้วก็กดไป นี่ นี่ เรียบร้อย ควงไปสอง ผ่านเย่ โอเค ไปด่านต่อไปเลย ไป เพิ่งสังเกตนะเนี่ยโฆษณา เกือบแล้วกู กองปลากระจงแหลมอปลาใจกลางไปเลย เข้ามา อันนี้คือเด็กที่มีความสุขด้านสามเป่ายิงฉุบ เอ้ย ถ่ายรูปถ่ายรูป อัด แชะ อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยเฮ้ยเอาอันนี้มันออกกันไกลเป็นเรา กำกันไกลอีก ชิบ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  กู กันกูกระดาษกูกำ เย่ดูได้แล้วไม่รู้มันคืออะไร แม่งขนมมั้ง ไปต่อเลย โอเคเข้าไป ฉันว่าขี้ก็เปิดได้ก็เปิดหน่อย เปิดหน่อย ไม่เปิดได้ตู้เลย ด่านนี้เหมือนต้องรีบว่ะ หรือเราจะข้ามไปเลยวะ มองนี้มองนี้เปิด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  เฮ้ยยังไม่ได้สักห้องเลยเลยเนี่ย เดี๋ยว ลองอะไรดูแปลกๆดูแล้วกัน เดี๋ยวลองกดกลางๆมาดิ แป๊บนึงนะ เราจะรู้ยังไงว่าด่านนี้มันเล่นยังไง นี่กระดาษทิชชู่เอากระดาษทิชชู่ให้เขาดู นั้นลองเอาให้คนนี้ดู นั้นลองให้คนนี้ โอเค ได้แล้ว ไปขี้เลย เรียบร้อยได้ขี้แล้ว นี่พวกคนเดียวกันนะเนี่ย อ๋อขี้เสร็จแล้วโอเค ลงออกไปดิ ไปดิ เอา วัดยังไงอ่ะ คือยังไง เปิดกระเป๋ามันก่อน เอาให้คนนี้ โอเคเรียบร้อยโล่งอก อ๋อไม่มีทิชชู่ ไม่มีทิชชู่ นี่ทิชชู่เนี่ยเอานี่ทิชชู่เอาไป เช็ด โอเค สำเร็จละ โอเคเย่เดินลันลาเลยนะมึงเนี่ย โอเคผ่านไปแล้วหนึ่งภารกิจของเรา โอเคด่านสุดท้ายในครั้งนี้ โอเคกดไป เฮ้ยเหมือนจะมีเมฆเราพุ่งมาด้วย ยังไงเพราะว่าเราอยากได้เกม ลองกดอะไรตรงนี้ดู ตาหีแตกกัน ไม่ ลองครับลองไม่น่าทำอะไรได้เนี่ย เอา โอ้ย ไม่จะครับนึงนะ ลองจับอะไรดูทางนี้ ไม่ เดี๋ยวแป๊บ กดทำสมาธิก่อน ตรงนี้มันหยิบอะไรออกมาได้ไหม หรือลองกดตรงนี้ ไม่ได้ ลองกดอะไรดูได้ไหม จะร้องไห้ เฮ้ย เอารัวๆ ดิ รัวๆ เลย เออ ชักเลย ชักเลย เออ มันทำไงวะ แป๊บนึงนะ พนักงาน แม่ตัวเรา มันค้นอะไรที่แม่ได้ไหม ไม่ได้ หน้าแซดเลย สลมอีกแล้ว ไอ้ห่า พนักงานไม่สนใจเลย แม่ครับ เอานี่หน่อยได้ไหมครับ ไม่ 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 แม่ครับ เอานี่หน่อยได้ไหมครับ ไม่ ไม่ จะร้องไห้ เอาตอนนี้เลยได้ไหม ไม่ได้อะ จะ 10 นาทีแล้วนะ จะ 10 นาทีแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บนะ เห็นแป๊บแป๊บ มันมีอะไรอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เรียบร้อย ยังไง โอ้ my god เออ แม่มันไปแล้ว ลอง เอา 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 เฟลเหมือนเดิม แล้วแม่ไม่แต่งตัวด้วยนะเมื่อกี้ โอ้ my god แบบไม่ตุ่มไม่เปียกเลยนะแม่เนี่ย จิ มันตกลงมา เดี๋ยวเข้าก่อนที่แบตกูจะหมด เร็ว ตก เรียบร้อย ตึงตึงตึง เปลี่ยนเวร เปลี่ยนเวร เฮ้ย เปลี่ยนเวรแล้วเหรอ โอเค ไปดีกว่า สวัสดีครับ อุ้ย อ้าย ไปละ เราทำอะไรได้อีก เราทำอะไรได้อีกบ้าง เอานั้นให้เด็กคนนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมลดราคาให้เลยนะครับ โอ้ ได้จ้ะ ได้จ้ะลูก โอ้ my god เย้ ได้แล้ว โอ้ my god ผ่านยัง easy easy โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ใหม่ได้เลยครับ บ๊ายบาย